ทำไมถึงกล้าขอเงินพ่อแม่สามีฝรั่งในวันเกิด ไม่กลัวเขาจะมองว่าผู้หญิงไทยเป็นคนหน้าเงินหรอทำไมต้องมีสินสอดทำไมต้องส่งเงินกลับไทยให้พ่อแม่อันดับแรกนะคะไหมเป็นคนที่เกิดเดือนมกราคมค่ะทุกคนซึ่งห่างจากคริสต์มาสแค่ไม่กี่วันค่ะ และช่วงคริสต์มาสคือไหมได้ของขวัญเยอะมากๆจากพ่อแม่สามี สามีแล้วก็พี่ชายสามีนะคะพอถึงวันเกิดไหมนะคะพ่อแม่สามีก็ส่งข้อความมาถามตลอดค่ะว่าวันเกิดนี้อยากได้อะไรไหมก็เลยนึกไม่ออกค่ะไหมก็เลยปรึกษากับสามีนะคะว่าวันเกิดนี้อยากได้อะไรเนื่องจากว่าฉันได้ของขวัญมาเยอะมากๆ สามีก็เลยบอกว่าเราเอาเป็นเงินไหมตอนนั้นไหมก็ตกใจเหมือนกันนะคะที่สามีบอกว่าขอเป็นเงินก็ได้นะเพราะไหมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่มันน่าเกลียดไหมที่เราจะขอเป็นเงินแทนของขวัญ แต่สามีบอกว่าไม่เป็นไรหรอกเนื่องจากว่าพ่อแม่ฉันเข้าใจเธอนะเนื่องจากว่าเธอไม่ได้ทำงานเธอไม่มีรายได้นั้นไหมก็เลยส่งข้อความไปหาพ่อแม่สามีว่าขอเป็นเงินแทนของขวัญค่ะ ถามว่าเป็นคนที่กลัวว่าเขาจะมองว่าเราเป็นคนหน้าเงินไหมขอตอบว่าไม่เลยค่ะทุกคน เนื่องจากว่าอยู่ประเทศนอร์เวย์ไหมรู้สึกว่าชีวิตไหมง่ายขึ้นกว่าอยู่ที่ไทยมากๆค่ะ จากที่ไหมย้ายมาอยู่ประเทศนอร์เวย์สิ่งหนึ่งที่ไหมได้เรียนรู้คือ การที่ไหมรู้สึกว่าไหมอยากทำอะไรไหมอยากได้อะไร แล้วก็ให้พูดไปตรงๆเลยค่ะ ซึ่งถามว่าพ่อแม่สามีเขามองว่าเราหน้าเงินไหมก็ไม่ได้มองว่าไหมหน้าเงินเลยค่ะ และอย่างหนึ่งคือพ่อแม่สามีช่วยเหลือไหมมาตลอดเวลาที่ผ่านมาที่ไหมย้ายมาอยู่ประเทศนอร์เวย์เลยนะคะเพราะจริงๆเนี่ยแม่สามีเป็นคนที่แนะนำสามีให้โอนเงินให้ไหมใช้ทุกเดือนเป็นประจำนะคะเนื่องจากว่าเขาบอกว่าไหมต้องมีค่าใช้จ่ายส่วนตัวที่อยู่ที่ประเทศนอร์เวย์นะไม่ใช่โอนไปที่ไทยอย่างเดียวและอีกอย่างหนึ่งคือพ่อแม่สามีเนี่ยรู้ทุกอย่างค่ะว่าสามีเนี่ยเป็นคนที่ช่วยผ่อนรถให้ที่ไทย แล้วก็ช่วยค่าใช้จ่ายเล็กน้อยที่ไทยด้วยค่ะและนี่คือบรรยากาศที่ไหมกับสามีจะไปฉลองวันคริสต์มาสที่บ้านพี่ชายสามีนะคะ ถามว่าวันคริสต์มาสได้อะไรขอตอบว่าได้เป็นของขวัญและเงินค่ะทุกคน ส่วนเงินนี่คือไม่เคยขอนะคะ แต่ว่าพ่อแม่สามีโอนมาให้เองก่อนวันคริสต์มาสค่ะ วันนี้คือเกรงใจพ่อแม่สามีมากๆค่ะ เนื่องจากว่าเขาเป็นคนที่ดีแล้วก็ช่วยเหลือไหมมาตลอดค่ะ สมัยแรกที่ไหมย้ายมาประเทศนอร์เวย์นะคะ แล้วก็สามีเป็นคนที่มีรายได้น้อยมากๆ แต่ว่ารายจ่ายเราเยอะมากๆค่ะ แล้วพ่อแม่สามีเนี่ยเขาก็อยากช่วยแบ่งเบาภาระโดยการซื้ออาหารมาฝากเราทุกเดือนเลยค่ะ และนี่คือบรรยากาศงานเฉลิมฉลองคริสต์มาสที่บ้านพี่ชายสามีค่ะ พี่ชายสามีเป็นลูกติดของแม่สามีนะคะ แล้วก็ปีนี้คือเปย์สามีด้วยค่ะ และวันคริสต์มาสทุกปีเนี่ยไหมกับสามีจะไปนอนพักที่บ้านพ่อแม่สามีนะคะ ตื่นเช้ามาพ่อแม่สามีก็ทำกับข้าวให้ทานแบบนี้ค่ะทุกคน บรรยากาศวันนี้คือสวยมากๆเลยค่ะ ถามว่าเรื่องเงินเนี่ยสำคัญไหมสำหรับชีวิตคู่ไหมขอตอบว่าสำคัญมากๆค่ะ ก่อนที่ไหมจะย้ายมาอยู่ประเทศนอร์เวย์เนี่ยไหมก็บอกกับสามีทุกอย่างนะคะว่าไหมมีรายจ่ายอะไรบ้างต่อเดือนไหมผ่อนอะไรบ้าง แล้วก็ไหมมีหนี้สินอะไรบ้าง คือสามีรู้ทุกอย่างเลยค่ะ สามีพร้อมที่จะช่วยเหลือเรื่องการเงินที่ไทยค่ะ เพราะสามีบอกว่าการที่ไหมจะย้ายมาประเทศนอร์เวย์เนี่ยไหมคือต้องเสียสละชีวิตที่ประเทศไทย แล้วก็มานับหนึ่งใหม่กับเขาที่นอร์เวย์นั้นเรื่องนี้สามีก็เลยสามารถช่วยได้ค่ะ และอย่างหนึ่งคือการที่เราแต่งงานกับสามีฝรั่งเนี่ย เราก็ต้องบอกสามีไปตรงๆนะคะว่าเราอยากทำอะไรแล้วก็เราอยากได้อะไรค่ะ